สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับพี่เล็กพี่การนะครับวันนี้ พี่เล็กพี่การเดินทางมาจากสุพรรณบุรี
สุพรรณ
นะครับอำเภอ
สองพี่น้องค่ะ
สองพี่น้อง
สองพี่น้องนะครับ มาถึงเห็นรถเราครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ก็ชอบ
ชื่นใจ ชอบมาก
ศึกษามานานเลย
ครับ
พอจะตัดใจมาก็พอดีมาเจอตัวนี้ก็เลย
อ่าฮะ
ครับ
ตอบโจทย์เลยค่ะ
ตอบโจทย์เลย คือปกติเนี่ยพี่เล็กเนี่ยแกเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ชอบขี่บิ๊กไบค์ตอนนี้เลิกขี่แล้ว เลยก็จะมาใช้รถบ้านแทน
ขายมอเตอร์ไซค์มาซื้อรถบ้านแทน
<laughs> ขายมอเตอร์ไซค์มาซื้อรถบ้านแทน
พอด้วยไปได้ทั้งครอบครัว
ใช่ครับใช่ครับ
แต่โดยปกติครอบครัวก็เที่ยวกันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่า
ปกติคือชอบเที่ยวแนวนี้กันอยู่แล้วใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
ไหมครับกี่คนครับพี่การเวลาไปเที่ยวกันส่วนใหญ่
ครับ สามคน
สามคนพ่อแม่
มี
สามคนพ่อแม่
ลูก
ลูกชายคน
ลูกอ๋อมีลูกชายอีกคนหนึ่งเนาะ
คนเดียวใช่ค่ะ
หลังจากนี้เดี๋ยววันที่10 20เนี้ย
อือฮึ
ก็จะขึ้นไปลองรถที่สวนผึ้ง
แล้ว
อ่า
ก็ลากมา
ตั้งใจว่า
ครับเพราะว่าคันนี้ทำช่วงล่าง
เลยค่ะ
AC Power เรียบร้อยทำเบรกด้านหน้าอะไรมาเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับพร้อมสำหรับการลุยนะครับคันนี้พร้อมสำหรับการลุยเพราะว่าพี่เขาเป็นคนชอบสไตล์ออฟโรดอยู่แล้วแล้วก็ชอบเที่ยวสไตล์แคมปิ้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้น พร้อมลุยได้เลยนะครับถามความรู้สึกของพี่การอีกคนหนึ่งพี่การเนี่ยวันที่จองเนี่ยไม่ได้มาด้วยถูกไหมเพราะว่าวันนั้นพี่เล็กมาคนเดียวอันนี้พี่การเนี่ยเพิ่งเห็นรถครั้งแรกเป็นไงบ้างครับเมื่อเห็นรถครั้งแรก
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะอืมอืม
ชอบมาก เดินดูรอบ
ถูกใจเลย
เดินดูรอบแล้วก็ถ่ายรูปไปตลอดนะครับ
ใช่
จุดไหนที่ชอบของรถของเราบ้าง
ทุกจุดเลยค่ะ <laughs> ใช่อืม
ทุกจุดเลยเห็นนะ ตอบ
มัน
ชอบมากจริง
ได้น่าชื่นใจมาก
จริง
ก็คือมันดูเรียบ มันดูหรูมันดูแบบมาตรฐานคือ
ครับ
กระทัดรัด
โดย
พี่เล็กกับพี่การเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของร้านขายพวก
ผมขายเป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
ต่อง ต่องเป็ดพะโล้
ไก่พะโล้
ไก่พะโล้นะครับคือถ้าเกิดใครที่เดินทางไปสุพรรณบุรีอำเภอ
บางลี่ใช่
ตลาดบางลี่
สองพี่
ฝากด้วยค่ะร้านต่องเป็ดพะโล้บางลี่ค่ะ
ฝากด้วย
ต่องเป็ดพะโล้บางลี่
ต่องเป็ดพะโล้บางลี่ค่ะ จ้ะ
ชื่อร้านต๋องเป็ดพะโล้บางลี่นะครับใครผ่านไปอำเภอสองพี่น้องใช่ไหมครับ
เป็ดพะโล้บางลี่ใช่ ใช่ค่ะ
อำเภอสองพี่น้องตลาดบางลี่
แวะชิมกันได้
จิ้มรสเด็ดค่ะใช่
นะครับวันนี้นะครับทางบริษัทเราเองก็ขอขอบพระคุณทางพี่เล็กกับพี่การมากที่ให้ความ เชื่อมั่นในตัวสินค้าของ Carryboy แล้วก็เลือกใช้รถบ้านของ Carryboy Motorhome นะครับขอบคุณพี่เล็กกับพี่การมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ